iPhone สิบเอ็ด Pro อาการ Wi-Fi และ Bluetooth เปิดไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมช่างปองร้าน Mister Service นะครับ วันนี้ลูกค้าก็ได้นำ iPhone สิบเอ็ด Pro เข้ามาซ่อม อาการก็คือ Wi-Fi และ Bluetooth เปิดไม่ได้นะครับ ถ้าเราเปิดเข้าไปตรงนี้จะเปิดขึ้นไม่ได้ ในส่วนของ Bluetooth ก็จะเปิดไม่ได้ ตัวนี้จะเกิดได้ สอง สาเหตุ หนึ่ง ไอ ซี Wi-Fi เสียนะครับ แล้วก็ สอง เมมบอร์ดแยกนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยการที่เมมบอร์ดจะแยกได้ต้องเกิดการร่วงกระแทกมาเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเราไปในตัวตั้งค่าตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าที่อยู่ Wi-Fi หายไป แล้วก็โมเด็มเฟิร์มแวร์ก็หาย หมายความว่าตัวสัญญาณก็จะไม่ขึ้นขึ้น no service ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อมกันเลยนะครับ ส่วนของตัวเมมบอร์ดของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับเขาจะเป็น สอง ชั้นในลักษณะนี้ เวลาเราซ่อมต้องทำการแยกบอร์ดออกมาเพื่อทำการแก้ไขในส่วนที่เสียนะครับ แต่ถ้าเป็นในรุ่น iPhone แปด ลงไปชิป Wi-Fi เขาจะอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งเมมบอร์ดจะเป็นชั้นเดียวเป็นชิ้นเดียวแบบนี้เลย เวลาซ่อมเราก็สามารถแกะออกมาแล้วก็ยกชิป Wi-Fi ตัวนี้เพื่อแก้ไขได้เลยนะครับ ตัวนี้เวลาซ่อมเราต้องมีเครื่องมือพิเศษตัวนี้ในการซ่อมเพื่อแยกบอร์ดตัวนี้เขาออกมานะครับ จะเห็นว่าตัวเมมบอร์ดมีขาเกิดคราบออกไซด์นะครับ หรือถ้าตามภาษาช่างเรียกว่าขา crack นะครับ ก็คือเมมบอร์ดแยกนั่นแหละ นี่ก็เดี๋ยวทำการสร้างขาขึ้นมาใหม่ แล้วก็ประกบกลับไปดูว่าตัวสัญญาณและตัว Wi-Fi เนี่ยจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถ้าเราดูจากตัวลายวงจรของ iPhone สิบเอ็ด Pro นะในส่วนของที่ว่ามันเกิดอาการขาแคกหรือว่าขาด้าน ซึ่งเป็นบริเวณนี้นะครับ มันจะมีอยู่ขาหนึ่งที่ขึ้นว่าเป็น wireless นะครับครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของขาที่เกี่ยวข้องกับพวกสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ทั้งแถบเลย แล้วก็ตรงนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกันหมดเลยครับ ทุกจุดที่เป็นสีเหลืองนะครับ จะสำคัญหมดเลยนะครับ เมมบอร์ดตัวนี้จะเป็นชิ้นบนที่ผมให้ดูนะครับ มันจะคือชิ้นนี้ ส่วนชิป wireless เนี่ยมันอยู่ข้างล่างตัวนี้ พอมันหลุดออกจากกันเนี่ยมันทำให้สัญญาณ Wi-Fi หรือ Bluetooth เนี่ยหายไป ชิ้นนี้มันเป็นชิป Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะครับ อยู่ในชิปตัวเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซ่อมกันต่อเลย หลังจากที่เราซ่อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันครับว่า Wi-Fi ใช้ได้ไหมนะครับ Wi-Fi ขึ้นใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองเชื่อมต่อกันครับ นี่ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ ดูบลูทูธครับเปิดได้ไหมโอเคบลูทูธเปิดขึ้นนะครับ เข้ามาการตั้งค่านะครับที่อยู่ Wi-Fi กลับมาแล้วนะครับ ส่วนโมเด็มเฟิร์มแวร์ก็กลับมาแล้วนะครับ ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามนะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากจะส่งมาซ่อมกับเราก็สามารถส่งมาได้นะครับ ทาง Kerry เจ เอ็น ที Flash Express นะครับ ได้ทุกช่องทางเลย ที่อยู่ก็ตามด้านล่างนี้เลยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ